สวัสดีครับ เอากลับมารอบนี้ ปกสลาก สลากกินแบ่งรัฐบาลปกติ ก็รูปในเว็บไซต์มา ในรูปที่พวกเราติดตามดู รูปเว็บไซต์มาตั้งแต่น่าจะไม่รู้เมื่อวานหรือเช้าวันนี้เนาะ ผมเปิดดูเมื่อเช้านี่มา ก็เลยเอามาดูรายละเอียดว่ากับรูปจริงเป็นยังไง เราต้องดูรูปต้นขั้วรูป master เขาเรียก master รูปต้นขั้ว original เป็นชุดที่เป็นงวดที่ 41 42 นี่แหละก็เป็นมีรูปนี้ แล้วก็รูปนี้เนาะแล้วก็มีรูปจริงรูปจริง 3-4 รูปที่เพื่อนพวกเรากรุณาส่งมาให้มีน้ำใจส่งมาให้ในทุกๆงวดซึ่งของผมนี่รูปจริงอาจจะหายากสักหน่อยหนึ่งดูเหมือน <laughs> จะบ้านนอกจริงๆมันไม่บ้านนอกหรอกแต่ว่าคนขายเขาก็เอามาขายไวก็คนยังไม่ซื้อเขาต้องรอเวลา 5-6 วันนั่นแหละให้ล่วงเลยมาประมาณ 5-6 วันเขาถึงจะเอาออกมาขายกัน ที่ผมอยู่นะก็เลยช้าก็รบกวนเพื่อนพวกเรานี่แหละเขาส่งมาให้ก็มีอยู่ชุดที่ 26 27 31 29 อะไรประมาณนี้แล้วก็มีรูปแวบๆเนาะแล้วค่อยมาไล่เรียงกัน ซึ่งผมเรียบเรียงมาให้พอสมควรให้ชัดเจนพอสมควรก็คล้ายๆงวดที่แล้วแหละคล้ายๆไม่ใช่งวดที่แล้วและคล้ายๆคลิปที่แล้วแต่ว่าจะลงรายละเอียดนะที่เราเห็นเนาะโอเคเข้าเรื่องตัวเลขอันนี้เขาบอกว่า 5 พฤศจิกายนวันลอยกระทงข้างล่างนี่เป็นภาษาอังกฤษนะลอยกระทงเดย์ก็มี2มีตัวหนังสือ2แถวง่ายๆประมาณนี้รอบนี้สำหรับลอยกระทงงวดนี้ไม่มีคนไม่มีรูปคนทุกๆปีที่ผ่านมาน่าจะมีรูปผู้หญิงรูปคนลอยกระทงเนาะใส่ชุดไทยสวมสบายอะไรประมาณนี้นั่งคุกเข่าอยู่ริมน้ำท่าน้ำลอยกระทงโดยหลักก็จะมีประมาณนั้นแล้วก็มีคนถือกระทงอะไรประมาณนี้แหละในปีที่ผ่านๆมาหลายๆปีปีนี้มีกระทงล้วนๆเลยกระทงล้วนๆ ซึ่งพวกเราน่าจะ แยกได้อยู่ประมาณ สัก3อย่างไหม3โซนเนาะ3โซน โซนแรกน่าจะเป็นโซนกระทงโซนกระทงก็1โซน แล้วก็เป็นโซนของแม่น้ำ โซนที่2แล้วก็โซน กราฟิกข้างหลังเนี่ย ซึ่งจะเป็นการเฉลิมฉลองวันลอยกระทงนั่นแหละมีการจุดพลุ ดอกไม้ไฟ ก็มี3ส่วน โดยหลักๆมี3ส่วนประมาณนี้ เนาะ ก็มีกระทงนั่นแหละก็มีกระทงที่พวกเราเห็นก็มีตัวเลขที่อยู่ตรงนี้ประมาณนี้ ตรงนี้อยู่ประมาณนี้ เห็นแล้วเนาะพวกเราเห็นแล้วแล้วก็มีคล้ายๆมีคล้ายๆอยู่กลุ่มนี้มีซอกแซกอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่ตามกระทงที่เป็น ตัวเลขเพื่อให้เรามองว่ามันคล้าย มันคล้ายประมาณนี้เนาะ โอเคไล่เรียงไป ไล่เรียงไป ผมเอาชุดนี้แหละมาทำเขียนเป็นตัวเลขให้พวกเรา คลิปแรกไล่เรียงไปว่ามี55คล้ายๆว่า55หรือ5225แล้วก็525อะไรประมาณนี้นะในโซนของแม่น้ำริมนี้แหละ <laughs> เอาขออภัย ก็มีวัยรุ่นเนาะ เด็กแว้นเสียงแทรกเข้ามาขออภัยเสียงธรรมชาติอาจจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ เสียงธรรมชาติเลย ก็ นิสัยพลเมืองบ้านเราแหละ ง่ายๆแค่นั้นแหละเอา ตัวเลข ตรงนี้ผ่านไปแล้วเนาะพูดเมื่อกี้แล้วก็มีตรงนี้ ทีนี้ไล่ไปไล่ไปไล่เรียงไปนะ อันนี้ชุดที่41เมื่อกี้ดูชุดที่12เป็นงวดที่นี่แหละดูตัวเลขข้างๆนี่แหละ แต่ว่า อันเดียวกันคล้ายๆเดียวกันก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันในการ สืบค้นเนาะ55 52 525ประมาณนี้ก็ตรงนี้ ดูคล้ายๆว่าตรงนี้นะที่ผมเขียนให้นี่นะพวกที่ผม อันนี้ให้นะเพราะเพื่อนพวกเราต้องการให้ เขียนผมไม่เขียนแล้วผมก็เลยพิมพ์มา พิมพ์ใส่รูปมาเลย เนาะ จริงๆเมื่อก่อนนะจะให้กด ขึ้นบรรยายอัตโนมัติใช่ไหม ถ้ากดใน YouTube อ่ะมันเป็น บรรยายอัตโนมัติพูดอะไรเป็นพูดตัวเลขอะไรพูดคำพูดอะไรก็มันก็จะขึ้นเป็นอัตโนมัตินั่นแหละ แต่ว่าอาจจะลายตาสักหน่อยนึงเนาะอันนี้อันอย่างนี้ง่ายๆเลย ดูเรียงง่ายก็คือเขียนอย่างนี้พิมพ์อย่างนี้ชัดเจน เนาะ ตรงนี้นะ ดูตรงนี้คราวที่แล้วก็วงให้ตรงนี้ก็ตรงนี้แหละ ชี้ให้ตรงนี้เลย น่าจะเป็น นั่นแหละชัดๆอยู่เป็นตัวเลขเป็น525 52อะไรประมาณนี้แหละ152ได้ไหม52 25ก็นี่แหละน่าจะประมาณนี้อยู่โทนประมาณนี้แหละ จี้เข้ารายละเอียดแล้วกันเข้าไปอีกดูสิ นี่ ก็เห็นอยู่อย่างถ้าดูสีขาวนี่เป็น52นะ ดูสีขาวก็เป็น52ถ้าดูสีฟ้าๆนี่ก็เป็น525 5255อะไรประมาณนี้แหละนะถ้าสีขาวๆเห็นอยู่ว่าเป็น52โอเคไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคชัดหรือเปล่า นะถ้าดูสีขาวตรงนี้ก็เป็นเหลี่ยมของ52อาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นเลขอะไรใช่ไหม อันนี้ช่วยตัดสินใจได้ หน่อยนึงใช่ไหม เป็น52ไหมถ้าเป็นสีขาว คล้ายๆอยู่คล้ายๆอยู่152หรือยังไงนี่แหละ แต่ถ้าเป็น สีฟ้า เราดูชัดๆ ชัดพอยัง โอเค ชัดเนาะ5ชัด2ก็เหลี่ยมหน่อยเหลี่ยม5นี่ชัดเหลี่ยม2หน่อยนึง ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ชุดอันนี้ชุดที่26ก็ ประมาณนี้ไปแล้ว เดี๋ยว ก็มี013 893อันนี้เป็นชุด ตัวเลข ในสายตาของผมเองเป็นตัวเลขแฝงเป็นตัวเลขแฝงในสายตาของผมเองผมมองเองผมคิดเอง อันนี้ไม่เกี่ยวว่าเรามองคล้ายๆนะ เรามองคล้ายๆไม่อย่างนั้นอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนก็หลายคนอยากรู้ ผมก็พูด บรรยายไปตามที่ ตาผมเห็นนะ เอาที่ตาผมเห็นผมตั้งไว้อย่างนี้ นะผมตั้งไว้อย่างนี้ผมมองอย่างนี้013อยู่ตรงไหน013หลอกๆไหม013ผมมองอยู่โซนนี้แหละไล่เรียงมานี่013เห็นไหมเห็นพวกท่านเห็นแล้วเนาะ น่าจะเห็นแล้วมั้ง อย่างเงี้ยศูนย์ไหมเหมือนแค่คล้ายๆคล้ายๆ ตรงนี้ สีแดงอันนี้แดงหน่อยนึง เหมือนหนึ่งไหม เอาผม คล้ายๆก็เหมือนอยู่ ตรงนี้เป็น3เป็นเหมือนบางทีมันซ้อนๆกัน มันซ้อนๆกันแต่มันหลอกตาเราแต่รู้อยู่ว่าเป็นเลข3ตรงนี้ก็3เนี่ยปลายนิ้วชี้ผมนี่เป็นเลข3แต่ว่าถ้ามองแบบแดงๆอ่ะที่มันใหญ่ๆพอๆกันประมาณตรงนี้0ตรงนี้1ตรงนี้3 3ก็จะใหญ่ๆพอประมาณกัน ประมาณนี้ มันอาจจะซ้อนๆกันอยู่อาจจะเป็น3 3อาจจะเป็น3 3 หรืออาจจะเป็น3013อะไรประมาณนี้ โอเคเนาะ ประมาณนี้มันจะหลอกตาอันนี้จะหลอกหน่อยนึง เพราะว่ามันเป็น กลีบบัวกลีบบัวก็อาจจะหลอกๆแต่รู้อยู่ว่าเป็น3แหละ โอเค ผ่าน ทีนี้893พอผมพูด893ทีนี้ง่ายแล้ว ดูจากแนวเมื่อกี้นี่ ง่ายเลยใช่ไหม พอผมพูด893คนดูก็เลย อ๋อขึ้นมาหน่อยหนึ่งดูทรงมันมีทรง8ก็คือโซนสีเหลืองนี่แหละอาจจะเป็นศูนย์ห่างๆแต่ว่า มันเป็นลักษณะเหมือนเนี่ยเหมือนที่เรามองเป็น3เนี่ยยังไงมันก็3แต่ว่ามันไม่ใช่ที่จะเขียนว่า3ตรงๆ คือเราดูทรงมันก็3นั่นแหละ เห็นไหมอันนี้ก็เหมือนกัน8เหมือนดูทรงว่า8แต่ว่า กลมๆอ่ะมันจะห่างกันหน่อยนึงแต่ให้เรามองแบบ ศิลปะ ศิลปะโอเคอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้ว9ตรงไหน9คือตรงนี้นี่มองรวบไปเลยสีชมพูกับสีแดงนี่ โอเคไหม นี่8 8นี่คือสีเหลืองนะ9ก็คือสีชมพูกับสีแดงนี่ นี่ อันนี้3แดงใหญ่ๆนี่3คือใหญ่ๆคือเป็นตัวเลขที่ อยู่ในโซนเดียวกันโดยประมาณ ลักษณะขนาดใกล้เคียงกัน โอเคไหม013ก็อยู่โซนนี้เห็นไหม ใกล้เคียงกันตัวขนาดใกล้เคียงกัน893ก็ใหญ่ๆเลย ขนาดใกล้เคียงกันก็เป็นกลุ่มนี่แหละผมถึงบอกว่า เราแยกเป็นกลุ่มเป็นขนาดเป็นจำนวน มันจะอยู่ ไม่รู้ใช่ไม่ใช่แต่ว่าผมแยกให้ ประมาณนี้ เห็นประมาณนี้ มี38ถัดมา38 38ซึ่ง ก็ สะดุดตาหน่อยนึงซึ่งตรงลายเซ็น ลายเซ็นอยู่ประมาณนี้ เห็น38ลางๆเห็นมี8มี8เรา เอียงดูกลับดูก็เป็น8เนี่ยเห็นเป็น8นอนอยู่ตรงนี้เป็น8 8 38นี่แหละตรงเนี้ย ค่อนข้างชัดอยู่ หลอกๆหน่อยนึงใช่หรือเปล่าไม่รู้แต่ อะไรที่จะเป็นแนวโน้มให้ มาออกตรงลายเซ็นก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามันเห็นอย่างนี้ในโซนทั้งหมดเรามองเห็นมันก็จะมี ประมาณนี้โอเคเนาะ38ประมาณนี้ตรงนี้น่าจะเป็น83ตรงนี้น่าจะเป็น83นะ ก็อยู่ด้วยกันเลยตรงนี้83นี่กีบบัวนี่ตรงนี้3ตรงนี้8นี่ ดูให้เป็นศิลปะตรงนี้83ตรงนี้ก็38โอเคไหม อันเดียวกันนั่นแหละ 67 67ก็พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วก็พูดไปแล้ว ก็คือโซนนี้สีฟ้านี่ดูสีฟ้านี่67ตาผมนี่6นี่7 67ถ้าไป61คงไม่ใช่หรอกเพราะว่า61มันออกไปแล้วงวดตะกี้นี่ อันนี้67นี่สีฟ้าฟ้ามันหลอกตาอยู่ อันนี้ตาผมโอเค ผ่านเนาะไป แล้วก็มีจำนวน มีจำนวน จำนวนเราแยกจำนวนได้มีจำนวน3จำนวน3ก็มีพูดดอกไม้ไฟ1 2 3มีธูป1 2 3ไฟแสงเทียน เทียนมันมี4นะแต่ว่าที่มันมีไฟ มีอยู่3แยกได้ประมาณนี้ที่มี3นะ แล้วก็มี จำนวน4จำนวน4ก็มีกระทง1 2 3 4แล้วก็มีเทียน1 2 3 4ประมาณนี้แล้วก็มีจำนวน2จำนวน2ก็ เปลวแสงเทียนนี่เนี่ยเหลืองๆนี่เปลวแสงเทียนใหญ่ๆนี่มีแค่นี้ โดยประมาณมีแค่นี้ หลักๆมีแค่นี้ประมาณนี้นะ โอเค ดูซ้ำได้ดูซ้ำได้อันนี้ผม แยกให้ชัดแล้วแยกให้ชัดแล้วตัวเลขก็จะเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มนั่นแหละ เป็นกลุ่มเป็นขนาดเป็นจำนวน โอเค ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องใจร้อนบางคนบอกอยากให้สรุปอะไรให้เลยอันนี้ก็ พอสมควรเท่าที่ผม หามาให้ในสำหรับ สลากปกติเนาะก็อยู่ประมาณนี้แหละ หลายคนอยากให้แยกอยากให้จับคู่ให้ ดูคลิปถัดๆกันมาน่าจะรู้แล้วอย่างงวดที่แล้วก็69ไอ้อย่างเงี้ยเราก็เข้าใจแล้วว่าอยู่ด้วยกัน69อันนี้ก็ได้ไม่ได้ต่างอะไรมาก แต่มันมีรายละเอียดเยอะอยู่มีรายละเอียดเยอะอยู่เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงรายละเอียดให้วันนี้มันคลิปมันก็จะยาวแล้ว แต่มันจะมาเสริมที่ทำไว้นี่แหละมันมีอะไรที่ ชัดมากขึ้น มากขึ้น เนาะโอเค ก็คลิปนี้พอประมาณ สลากการกุศลสลากการกุศลน่าจะเป็นวันหลัง เดี๋ยวผมเอามาแง้มให้มันมีรูปในของเว็บไซต์นั่นแหละรูปจริงยังไม่ได้เดี๋ยวผม รีบเอามาแงะมาแง้มให้เนาะ อ่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าพวกเราจะโชคดีคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ